กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายวีพาเลาะวันนี้มาเก็บเห็ดจ้าอยู่บนเขาสูงพี่น้อง เขานี่บ่มีคลื่นโทรศัพท์จ้าพี่น้อง แต่สิมีเห็ดเผิ่งหวานหลายจ้า ไปก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้าขอบคุณทุกการรับชมค่ะ รับชมรับฟังในคลิปจ้าพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ยายวีมาพ้อเห็ดตะไคร้พี่น้องเป็นดงเลยจ้าพี่น้อง เพี้ย พี่น้องเบิ่งหนึ่งนี่กีฬาอยู่นี่จ้า เก็บเลยเนาะเอา เก็บเลยจ้าพี่น้อง เป็นดงเลยจ้าพี่น้อง อุ้ยงามพร้อมเห็ดตะเออยู่พี่น้องเพี้ยพี่น้องเดือนนี้แม่นหมดจ้ะนี่เดือนนี้แม่นหมดพี่น้องเบิ่งค่อยๆไปเด้อแม่นหมดเลยจ้ะนี่ คันเอา กระต่ายใหญ่มาก็โอเคเลยล่ะพี่น้องเต็มกระตาเลยจ้ะนี่ นี่เห็ดแดงเห็ดแม่ดองมันเจ็บนั่นนี่เนาะ เป็นดงเลยพี่น้อง เอากวางมานี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ กีฬา กีฬาคูดจะวีมาพ้อเห็ดอันนี้อีกชนิดหนึ่งพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่ากินได้บ่อันอาจสิแม่นอุนเกนิสบาพี่น้องไปเห็นบ่ นี่จ้านี่ คล้ายๆเห็ดสาหร่ายนะพี่น้อง เอาเก็บจ้าพี่น้องเก็บเก็บเก็บ เก็บพี่น้อง มันจะป้องโพดมาโพดแต่คักแน่แต่พี่นี่ กีฬาไปด้าไปด้าคมเฮียคมเฮียพี่น้องเบิ่งเพีย นี่แต่เห็ดตะนาเลยเห็ดตะไคร้พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง แม่นหมดเลยจ้ะดอกเขายายวีบ่เอาพี่น้องเอาประมาณนี้เลยจ้ะนี่ อันนี้เอาใส่ถุงพี่น้องเดี๋ยวเห็ดเผิ่งหวานยายวีสิเอาใส่กระตา ถุงกระดาษจ้ะยายวีถุงกระดาษมา บ่เอานะคะดอกบานพี่น้องเพีย เบิ่ง พี่น้องเบิ่งเพีย ปวดตะพอคักเนี่ยแท้เนี่ย เดี๋ยวถุงอ่อนกระดาษออกมายายวีกล่องมันก่อนพี่น้อง สิถ่ายรูปพร้อมจ้ะ เพียพี่น้องเบิ่ง เจอเป็นดงพี่น้อง เจอเป็นดงเพีย เห็ดตะไคร้พี่น้อง เดี๋ยวยายหวีสิเอาไปตำป่นสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ป๊าดพี่น้อง ยายหวีบ่เคยเห็นหลายปานนี้พี่น้อง หลายคักตายแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดแล้วก็สิได้ไปทำงานพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแนวกินแล้วบัดนี้ จั่งใด๋สิได้ไปปัดไปต้มไว้ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มาพี้จ้า มันบ่ธรรมดาพี่น้อง มันเป็นดงพี่น้อง มันเป็นดงเลย มันเป็นดงเลยจ้าพี่น้อง ยายหวีเอาอยู่จ้าพี่น้อง มันหลายคักแหม ค่อยเป็นค่อยไปเด้อ โพดโพคักแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้หัก ผู้ใดมาเหยียบผู้นี่ เป็นดงเลยจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ แม่นหมดเลยจ้าเพีย ดงเห็ดตะไคร้พี่น้อง ยืนงงในดงเห็ดตะไคร้พี่น้องเอ้ย เพีย มันบ่ธรรมดาจ้าพี่น้อง ยายหวีสิเอาใส่ถุงกระดาษจ้า กะต่าน้อยยายหวีน่ะ เพีย เป็นดงพี่น้อง ค่อยไป ค่อยไปพี่น้อง ลายตาขอโทษเด้อจ้าเด้อ เพีย แม่นหมดเลยจ้าพี่น้อง อันนี้เฒ่าบ่เอาจ้าพี่น้อง ที่ละไว้ด้า อันใดที่มันเป็นหนอนก็บ่เอานะพี่น้องนี่ เพราะว่ายายหวีบ่ได้เฮ็ดกินเลยนะพี่น้อง ต้องเอาไปไว้พัก ไว้ตากไว้ก่อน แล้วก็จึงสิได้เก็บกิน เฮ็ดกินพี่น้อง เพราะยายหวีไปทำงานจ้า ป๊าด เพียแม่นหมดเลย บ่เอาจ้าพี่น้อง ดอกมันบ่งาม มาพี้จ้าพี่น้อง ดอกมันบ่งาม เพียแม่นหมดพี่น้อง เพีย โอ้ย ยืนงงในดงเห็ดตะไคร้พี่น้อง พี้ ซุมนี้เฒ่าพี่น้อง เฒ่าจ้าเฒ่า ซุมนั้นก็เฒ่าพี่น้อง มันเป็นตามีเห็ดมันปูมากเลยนะ บ่เห็นแหม ป่าไกลบ้านพี่น้อง คลื่นโทรศัพท์บ่มีป่านี่พี่น้อง ซุมนี้เฒ่าพี่น้อง ซุมนี้เฒ่า ซุมนี้เฒ่า พี้ ซุมนี้ก็เฒ่าพี่น้อง พี้ เฒ่าจ้าเฒ่า ให้พี่น้องเบิ่งไง ชมบรรยากาศป่าพร้อมพี่น้องเพีย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยืนงงในดงเห็ดตะไคร้พี่น้อง เบิ่งในเปียงพี่น้องเพีย เห็นบ่ กล้องเป็นแดงๆพี่น้อง มันบ่มีแสงจ้ะ แสงบ่มี น้ำจะมีเห็ดมันปูเนาะพี่น้องเนาะ ยายหวีมักกินเห็ดมันปูมากเลย กินแล้วมันติดใจ มันแซ่บจ้ะ อุ้ย อันนี้ทากกินพี่น้อง ไว้ทากกินซะ ยายหวีตัดขาออกพี่น้อง โอ้ย ผ้าปิดจมูกข่อยเหี่ย ข่อยสิเข้าก่อนสิ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ยาวๆ ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น พุ้น กำลังใจพี่น้อง <laughs> ข่อยดีใจ ข่อยได้เห็ดตะไคมันหลายคักพี่น้อง มันหลายคัก มันบ่ธรรมดา ข่อยเหลียวมาข่อยเห็นเด้อจ้า ดีใจ โอ้ย ยุงกัดพี่น้อง ยุงกัด อุ้ย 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 เดี๋ยวเอาถุงกระดาษใส่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ยุงกัดมือข่อยป๊าด อันนี้บ่เอาพี่น้อง บานจ้า บานบ่เอาพี่น้อง อุ้ย ยุงแหมพี่น้อง ขออภัยจ้ากล้องสั่นเร็ว เบิ่งเปียพี่น้อง มันบ่ธรรมดาแหม บ่เอานะจ้า ดอกบานพี่น้อง สวยเลือกได้จ้าพี่น้อง ป๊าด มาโพดมาโพคักแน่แท้หั่นนี่ นี่เอาบ่นี่ เบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย บ่เอาพี่น้อง ขามันเป็นหนอน บ่แซ่บพี่น้อง มีดอกหนึ่งพี่น้อง Einen Moment นะจ๊ะ Einen Moment, gehen wir gleich. อันนี้ก็เป็นหนอนพี่น้อง ยุงพี่น้อง ยุง ขออภัยจ้ะ ยุงกัดมือข่อยเมื่อกี้นี่ นี่พี่น้อง มันบ่ธรรมดากันยังวะ เปีย ต้องไปนั่งปัดอีกพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลานั่งเนาะพี่น้อง มันบ่ เอาจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายหวีสิถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงพี่น้อง เบิ่งเพีย ยืนงงในดงเห็ดตะไคเลยพี่น้องเพีย ยายหวีขอตัดขาก่อนพี่น้อง ตัดขาสิเอาใส่ถุงกระดาษจ้า นี่พี่น้องเบิ่งเห็ดอันนี้ มันคล้ายเห็ดปะการัง แต่ว่าอันนั้นสิเป็นสีเหลืองพี่น้อง จั่งกินได้ เห็ดปะการังนี่จ้านี่ สีเหลืองจั่งอันโอเคจ้านี่ เนี่ยเต็มเลยพี่น้อง พี่หม่องนี้ก็แม่นจ้านี่ หม่องนี้ก็แม่น แม่นหมดเลยจ้า เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งทางพุ้นก่อน หาพ้อเห็ดเผิ้งหวานจ้า พี่น้อง ยายหวีตัดขาเรียบร้อย เอาใส่ถุงกระดาษจ้าพี่น้องเพีย พี่น้อง เกือบเครื่องถุงบักใหญ่เลยจ้า ซุมใดมันเป็นหนอนบ่เอาพี่น้อง ซุมใดมันเป็นหนอนบ่เอาจ้า เอาไปฮอดบ้านก็หนอนเต็มพี่น้อง มีรถมาพี่น้อง มีรถมาจ้า พี่น้อง ยายหวีมาพ้อเห็ดอันนี้จ้านี่ เห็ดคล้ายๆ พาราโซนพี่น้อง แต่มันดอกน้อยจ้า กินได้จ้านี่ เห็ดอันนี้ แบบพาราโซนจ้า แต่ว่ายายหวีบ่เอามื้อนี้พี่น้อง พี่น้อง ยายหวีมาพ้อเห็ดขอนจ้า เยอรมัน Samtfußtäubling อิหยังเด้อพี่น้อง Ungenießbar จ้า มีคนมาหลกเบิ่งหรือเปล่าบ่รู้นะจ้านี่พี่น้อง แสดงว่ามีคนมาหาพี่น้องเลย ยายหวีบ่ทันได้เห็นเห็ดเผิ้งหวานอยู่จ้านี่ แสดงว่ามีคนมาเลาะอยู่จ้า จ้า พี่น้องนี่ก็เห็ดเผิ่งขมจ้านี่ กลุ่มนี่เห็ดเผิ่งขมเด้ ขอดึงเบิ่งอันนึงเด้อพี่น้อง แม่นจ้าเห็ดเผิ่งขมบนมาโลนั่น นี่จ้า พี่น้องยายหวีเปลี่ยนป่ามามิชวันพี่น้อง ป่าที่เก็บอันเห็ดอันตะไคร้ว่างั้นจ้า แต่ว่าอีกป่าหนึ่งพี่น้องมาอีกป่าหนึ่งจ้ามาพ้อเห็ดมันปูดอนเก่าพี่น้อง มาพ้อเห็ดมันปูดอนเก่าจ้าแต่ว่าทันได้เลาะพี่น้องหมูก็มาพ้อนี่จ้า เห็ดมันปูพี่น้อง ขอบอกว่าเห็ดมันปูนี่แซ่บมากพี่น้องยายหวีมักกินเหรอเบื่อเห็ดผึ้งหวานแม่พี่น้อง เอ็กซ์เฟฟลิงพี่น้องเบื่อเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง จ้าพี่น้องนี่ดอกนึงจ้าอยู่ห่างๆพี่น้อง เห็ดมันปูอยู่ห่างๆจ้า โอ้ยดอกกระโลนพี่น้องเลย ดอกกระโลนจ้ายายหวีบ่เอาหากมันไปเลยพี่น้องตัดเอาทิ่มไว้ในป่าเลยจ้าเพราะว่ามันหน่อยเนาะมันบ่หลายคือทางอื่นเพิ่นจ้า ดอกนึงจ้าพี่น้อง อยู่ห่างมากเลยจ้าพี่น้องอยู่ห่างๆมากเลย เบิ่งดีๆจ้ามันจะมีเห็ดพิษพร้อม จะมีเห็ดพิษด้วยแต่ก็พอได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ไปต่อพี่น้องพี่น้องยายหวีหมุนเข้ามาหกอัน หกไอ้ อันฟ้าเห็ดมันปูจ้ามาพ้อโกโรลิง โกโรลิงเห็ดผึ้งทองพี่น้อง อันนี้กำลังออกน้อยๆอย่างนี้จ้าพี่น้อง พูนอีกดอกนึงสองดอกจ้า มีดอกน้อยๆแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งทองจ้า ดอกนึงยายหวีเอาไปนำจ้า มันแซ่บพี่น้องใส่รวมแกงรวมกันก็ได้ แต่ว่ายายหวีมักป่นว่ะพี่น้องป่นเห็ดมันปูแซ่บจ้า แซ่บมากเลยมื้อนั้นพี่น้องเห็ดผึ้งทองเอ้ยเห็ดผึ้งทองนี่กำลังออกเลยจ้าพี่น้อง แสดงว่าป่าใกล้บ้านสิออกหลายอยู่จ้านี่ พอฝนตกลงมาใหม่พี่น้องหมานอยู่เด้อจ้า พี่น้องเห็ดมันปูจ้าหมานเลยจ้าพี่น้องเห็ดนาแลเห็ดมันปูจ้านี่ ดอกใหญ่พร้อมนะจ้าพี่น้องบ่ธรรมดาจ้าแต่มันขึ้นน้อยพี่น้องขอเว้าอยู่นี่เด้อไปล้างมันก็จะมีหักเหือกอยู่นะพี่น้อง จ้าพุ่นเห็ดอันโกโลลิงดอกนึงพี่น้องเห็ดไอ้ โอ้ยพุ่นมีแต่เห็ดเผิงเงยเลยพุ่นน่ะดอนพุ่นพี่น้อง อ๋อนี่เอานี่ก่อนเนาะ จ้าเห็ดเผิงเงยลืมเบิ่งกล้องพี่น้องลืมเขา พุ่นน่ะมีแต่เห็ดเผิงเงย กำลังออกพอดีเลยจ้าอุ้ยนี่ได้ดอกนึงพี่น้อง มันจะเป็นเหลวๆพี่น้องแต่ว่ามันแกงแซ่บพี่น้อง มันแกงแซ่บจ้า พี่น้องนี่จ้าเห็ดเผิงทองจ้าพี่น้อง เห็ดเผิงทองถ่ายรูปจังเลยเนาะ เห็ดเผิงทองปาดถากตัวนั้นแม่ มาโพดมาโพแท้ งามๆจ้าพี่น้องเมืองเห็ดมันปู เอาบ่นี่มันหน่อยจ้ะเอาไปลดเนาะแต่ว่าอันนี้บ่เอาจ้ะนี่ อันนี้บ่เอาพี่น้องมันหูก็ออกอีกจ้า ตอนยายหวีมามันออกบ่หลาย งามๆพี่น้อง มาพี่ดอกนึงยายหวีบ่ปิดกล้องพี่น้อง ดอกน้อยนั่นบ่เอาจ้า ดอกน้อยนั่นบ่เอายายหวีสิไปฉีดยาพี่น้อง วันเสาร์ก็สิบ่ได้ไปเลาะป่าโอ้พี่น้อง เห็ดมันปูจ้าพี่น้องโอ้สุดยอดเลยจ้าถ่ายรูปจักหน่อยแหน่เนาะ ถ่ายติดมุมกล้องบ่ จ้ายาวไปเลยพี่น้อง เนี่ยเปลี่ยนมืออีกแล้วพี่น้องมือข้างนี้ใส่ถุงมือจ้าโอ้พี่เด้อพี่น้องมาพี่มาพี่ เห็นแล้วใบไม้ปกจ้าใบไม้ปกเพีย เอามันเห็ดมันปูตายแล้วพ่อใหญ่ท้อสันถ่ายอยู่หั่นพี่น้อง มันสิด่าฉันเด้อ เพียพี่น้องเบิ่ง งามๆเลยจ้า เดี๋ยวพี่สิตัดขาถิ่มไว้นี่พี่น้อง เห็ดมันปูจ้าพี่น้องเบิ่งดีๆก่อน มันจะมีคู่เหมือนจ้าเบอร์เว้าแล้วเว้าอีกเด้อ ย่านตายเอิ้นตัวพี่น้อง กินเห็ดผิดเนาะแม่นบ่ แม่นจ้านี่แม่น เอาจะมีตัดขาก่อนจ้าพี่น้องเห็ดเผิ่งทองเป็นหลุมเลยจ้า พุ่นดอกหนึ่งดอกน้อยๆงามๆเลยพี่น้องขอโทษนะหมุนกล้องเร็วจ้า เก็บจ้าพี่น้องเก็บ เอาหมานพี่น้องหมานมานี่ พี่น้องสิบายตาขอยสิตัดขาทิ้งไว้นี่เลย เห็ดผึ้งทองจ้าโกโรลิงพี่น้อง โกโรลิง สี่ห้าดอกพี่น้อง บ่ เบิ่งดีๆพร้อมพี่น้องมันจะมีเห็ดพิษจ้าเดี๋ยวยายวีสิมาตัดขาบ่ตัดเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เอายายวีสิตัดขาจ้างามเนาะพี่น้องเนาะอ้อตออ้ออยู่จ้าอีกดอกนึง โอ้ยพุ่นขอบอกว่ากำลังขึ้นคือกันจ้าพี่น้องพุ่น ดอกน้อยๆจ้า ดอกนี้จ้าพี่น้องงามตออ้ออยู่จ้า พี่น้องอีกดอกนึงจ้า ดอกนึงหัวก็ออกจ้า หัวก็ออกเลยงามๆพี่น้องเบิ่งพี่ โอ้ยดอกใหญ่ขาต่ำๆเลยเนาะแต่ว่าก็ได้ถ้วยบักใหญ่อยู่พี่น้องนี่ จ้าพี่น้องพี่น้องยายวีมาย่างมาเลาะเรื่อยๆจ้า มาเรื่อยๆพี่น้องโอ้ย ทากกินพี่น้องเอ้ยสามดอกจ้า ได้แตะหมวกมันจ้าว่วงขามันพี่น้องพุ่นน่ะ ขาใหญ่ยักษ์จ้า น้องเห็นบ่ มันปูจ้าแม่นบ่บ่แม่นโอ้ย อันนี้ดอกนึงน้อยโพดจ้าบ่เอามาเอาดอกนี้จ้า ดอกนี้เลยงามๆจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ถ่ายรูปในเสียงเนาะพุ่นน่ะเสื้อมันพี่น้องเห็นบ่ เสื้อเห็ด ฝนตกมันก็เกิดอีกปิดหูไว้พร้อมจ้ายายวีถ่ายรูปจักหน่อยก่อน สัตว์บ่ พี่น้องเอ้ย สิละจ้า เสื้อมัน ปิดหูไว้จ้าพี่น้องมื้อนี้ขอบอกว่าหมาน เห็ดอันเผิ่งท้องพี่น้อง นี่ ปุ่นอีกซุ้มหนึ่งจ้าพี่น้องเอาจ้ายายบีบ่เอา น้อยครับพูด พี่จ้ามาเอาป้าดเป็นดงเลยพี่น้อง หนึ่งนี่ สองสาม แต่ก็น้อยพี่น้องถ้ากินจ้า ถ้ากิน บางท่านประมาณเหลียวๆเนาะไม่ดองว่ามันเหลียวๆแต่ว่ามันแซ่บเด้อพี่น้อง ข้อยมักกินจ้าพี่น้อง จ้าเห็ดผึ้งทอง ไป พี่น้องมึงเห็ดมันปูตายแดดจ้าฟังนี่แดดส่องพี่น้อง จ้า อันนี้เบิ่ง เอาไว้เป็นเสื้อต่อไปจ้าพี่น้องมันช่วงมีอาทิตย์หนึ่งแดดพี่น้อง มีอาทิตย์หนึ่งแดดจ้ามันแห้งเลย แห้งเลยจ้านี่ มองจ้า ตายกระลอกมาแทะพี่น้อง จ้าพี่น้องนี่จ้าที่ยายหวีถมไว้พี่น้องลมพัดใบไม้ใส่นี่ ลมพัดใบไม้บ่ใหญ่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ ยังมีเสื้ออยู่จ้ะนี่ ยังมีเสื้อเห็ดมันปูอยู่ แต่ว่ายายหวีสิเลือกเอาจ้า เห็นบ่นี่ โอ้ยหักซ้ำพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆนึงก็ได้ แต่ลิตูนเนาะ จ้าพี่น้อง นี่จ้า เหลืองอ้อย แกงแซ่บโอ้ยซุปแซ่บพี่น้อง จ้าน้อยๆตะอ้ออยู่พี่น้อง ถ้ามันดอกถ้ามันสิดอกถ้ามันสิใหญ่ไปมันสิใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้องแต่บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง จ้ะยายวีตัดเอาพี่น้องเดี๋ยว วางไว้นี่ก่อน ตัดขามันถิ่มเลยจ้ะ มีดอกนี้ใหญ่อยู่พี่น้อง ดอกนี้ใหญ่อยู่ที่ยายวีบ่เอาไปงวดก่อนน่ะเนาะ จ้ะ ถ่ายรูปพร้อมดีกว่าเนาะพี่น้อง สองดอกจ้ะ หมุนกล้องเด้อขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางเที่ยลืมตัวนะคนน่ะ จ้ะ เก็บพี่น้องเก็บจ้ะ หน้าแหล่ก็บ่ย่อยนะจ้ะเลี้ยวไปมีแต่หน้าแหล่โพโวเพเวอยู่พุ่น จ้ะพี่น้อง ปิดหูไว้นำจ้ะ สมัยตะกี้มาเก็บเห็ดแรกๆเนาะป่านี่ล่ะพี่น้อง ขนเห็ดออกไปเป็นกระตาพี่น้อง กับป้าหนูมากับป้าหนูตะกี้เนาะ เพิ่นบ่ทันได้ตัดต้นไม้ตะกี้จ้า พี่น้องเสื้อมันจ้า เอายายวีสิเล็มเอาจ้าพี่น้อง นี่ เล็มเอาน้อยๆเอาต่อเอาแต่ จ้าพี่น้อง พี่น้องยายวีว่าสิบ่เอาเห็ดไข่แล้วว่าซั่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่ พญาเห็ดพี่น้อง พญาเห็ดไข่พี่น้องป๊าดดอกงามๆอยู่จ้าบ่เอาจั่งใดเนาะพุ่นน่ะ จ้า พญาเห็ดไข่พี่น้องเบิ่งเพีย ดอกเดียวซุปอิ่มนะจ้าใส่ไทยตะไคร้เอ้ยใส่หัวหอมใส่อันพริกป่นพี่น้องเบิ่งเพีย ใหญ่ยักษ์เอาไปจ้าพี่น้อง เอาไปเป็นหมู่อันกับอันเห็ดตะไคร้ที่ยายหวีเก็บอีกป่านึง ยายหวีมาป่าใหม่เนาะนี่เนาะที่ว่าเราได้เห็ด อันนี้ล่ะจ้า ตัดออกโอ้ยหนอนพี่น้องเนี่ยมันเป็นหนอนจ้า กินแล้วอยากแยงเนาะ เอาอยู่จ้า ดอกมันงามอยู่แหม เนี่ย ยายวีสิไปต้มไว้แล้วก็ไปทำงานพี่น้อง นี่จ้า ยายวีได้เห็ดมันปูกับเห็ดอันนี้ โชคดีเนาะ เห็ดตะไคอยู่ อันยายวีเอาไว้ในรถจ้า ในถุงอันกระดาษ พี่น้องเบิ่งทาก บักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ บักใหญ่เลย พี่น้อง นี่ก็เห็ดหยังบุ คล้ายๆ เห็ดปวก บ่เห็นคนเขาเจ้าเก็บกินอยู่ บ่กล้ากินจ้าพี่น้อง ขายัง
พี่น้อง ยายวีมาฮอดบ้านแล้วจ้า เห็นบ่ เห็ดมันปูดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้องนี่ เห็ดมันปู เห็ดโกโลลิง เห็ดผึ้งเนยจ้าพี่น้อง เห็นบ่ เห็ด เอ้ย บ่ เห็ดผึ้งทองพี่น้อง ขออภัยจ้า เว้าผิดหลงกัน เห็ดผึ้งเนยสิออกดำๆ พี่น้อง จ้า นี่ อันนี้ยายวีสิเข้าตู้เย็นเลยพี่น้อง บ่ทันแล้วพี่น้อง บ่ทันงานจ้า 3 โมง 45 ยายวีก็ต้องไปขึ้นรถแล้ว จ้าพี่น้อง อันนี้พี่ มาพี่พี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง เห็ดตะไคยายวีมื้อนี้ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วจ้า ขี้ดินขี้ดอนเมื่อกี้นี้ล้างออก เพราะว่าอันนี้ต้องล้างเห็ดไว้พี่น้อง ต้องล้างทำไว้เลยจ้า เป็นหยังวะติ เพราะว่าหนอนพี่น้อง หนอนจ้า มันเป็นหนอนเห็ดอันเนี้ย คือจั่งบ้านเฮาล่ะจ้า เห็ดตะไคเนาะ พี่ มันเป็นหนอนพี่น้อง วีค้างน้ำเดือดๆ พี่น้อง เอาข้าวสารใส่นำพี่น้อง เอาข้าวสารคือคำโบราณเพิ่นว่าใส่นำจักหน่อยจ้า พี่น้องเบิ่งมันหน่อยส่ำใดจ้า กะละมังบักใหญ่เลยจ้าพี่น้องเบิ่งพี้ ดอกบ่ธรรมดาพร้อมจ้าพี่น้อง เห็นบ่ ต้มน้ำเดือดๆ เลยจ้าพี่น้อง เอาเห็ดลงไปจ้า เห็ดลงไปเลย แต่วีลวกไว้เพราะว่าบ่มีเวลากินจ้าพี่น้อง บ่มีเวลาเฮ็ดกิน ลวกไว้แล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้ หม้อมันเดือด พี่น้อง ยายวีต้มมาสักพักแล้วเด้อ นี่จ้า ต้มเรียบร้อย สีเห็ดมันสิออกมา สิกลายมาเป็นสีขาวอร่อยจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ จ้า เบิ่งข้าวสารเฮาพร้อมพี่น้อง เบิ่งข้าวสารเฮาพร้อม ข้าวสารเป็นไตหรือว่าข้าวมันเป็นสีดำ เห็ดพิษจ้าพี่น้อง ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาว่าเนาะ อันนี้บ่เป็นจ้า อันนี้บ่เป็น ข้าวเฮาก็สิสุกพร้อมจ้า